สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด BlueStacks ลง BlueStacks แล้วก็สอนตั้งค่า BlueStacks ด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องมาที่ Google Chrome หรือว่า Microsoft อะไรก็ได้ แล้วแต่ที่คนว่าจะโหลดที่ไหนแล้วพิมพ์ไปเลยว่า BlueStacks แล้วก็กดเอาจะเวอร์ชันไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ <coughs> ผมเอาเวอร์ชันนี้เวอร์ชันล่าสุดดาวน์โหลด เปลี่ยนไปที่เดสก์ท็อปเลยละกัน เริ่ม เปิด อันนี้นะครับ ก็เข้าไฟล์ไปเลยครับ สมมุติคนดูไม่ได้ไว้หน้าเดสก์ท็อปก็น่าจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดนี่ ดาวน์โหลด นี่นะครับ จะอยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลด ก็อะไรพวกนี้นะครับ โอเคเนาะ อย่างแรกเลยปิดแอนตี้ไวรัสก่อน ปิดแอนตี้ไวรัส <coughs> นี่ดิ ปิดอันนี้นะครับ แล้วก็กดปิดไป กด install BlueStacks อุ้ยเสียงไอ้นี่แจ้งแต่น้ำคันปิดก่อน โอเค ทุกคนถ้าจะเปลี่ยนไดก็มาที่นี่ครับ Custom อะไรนี่ Custom ไหมล่ะ กดไปครับ แล้วก็เปลี่ยนไฟล์ ผมเอาไปได้ดีกว่า ได้ C ผมจะเต็มละ ได้ดีโปรแกรม 6 นี่ไป อะไรครับนั่นน่ะ เอาไหมกดที่นี่ได้ดี โปรแกรม เอ้ย มันต้องไปนี่ดิ ได้ดี โปรแกรม นี่ได้ไหมอ่ะ นี่เลยละกัน กด install แล้วกดนี่ครับ อย่าลืมนะครับว่าอย่าลืมปิดแอนตี้ไวรัสโอเค พอเสร็จแล้วเดี๋ยวบอกนะครับ โอเคครับ ในเมื่อเราเสร็จแล้ว <coughs> ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการปิด เปิดก็มันก็เปิดได้แล้วแหละ กด yes sir โอเค แล้วก็อย่างแรกเรามาตั้งค่าใน BlueStacks ก่อนดีกว่า ถ้าคนคอมไม่แรงผมก็แนะนำว่าแค่นี้ก็พอละ เนี่ย แต่มันอาจจะแหลกๆหน่อยนะ เนี่ย อะไรพวกเนี้ยตั้งไปแค่นี้ก็พอละ balance แต่ผมขออนุญาต High Performance 8 จิก อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น 6 นี่นะครับ ใครไม่ก็ถ้าใครแบบแรงๆก็นี่เปิดเท่านี้เลยครับ แล้วก็ตามผมเปิดตามผมเลยนะ แล้วก็กด save กด save <coughs> แล้วก็รอสักครู่ แล้วก็กดตั้งค่าใหม่เลยเราอะ Display สำหรับผมสำหรับทุกคนก็น่าจะอยู่แค่นี้แต่ผมขอปรับไปนี่เลย เลยคอมพี่มันแรงอะครับ <coughs> นี่ครับผมก็ปรับประมาณนี้แหละ 3840 ไม่รู้ปรับไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่สามารถรู้ได้ ผมไม่รู้แจ้งครับโทษที พอผมปรับแล้วมันรู้สึกปลื้ดๆมันลื่นปลื้ดยังไงไม่รู้ จริงๆผมไม่ได้มั่วนะนี่ ต่อไปเป็นกราฟิกของผมนี่ ฮาร์ดแวร์ปรับอันนี้ปรับไม่ได้นะครับต้องปรับเป็นซอฟต์แวร์ถ้าใครปรับเป็นซอฟต์แวร์แล้วมันขึ้นเหลืองๆก็คือไม่ได้ครับปรับเป็นฮาร์ดแวร์ถ้าฮาร์ดแวร์ขึ้นเหลืองๆ ก็น่าจะนี่แหละกดไปกดปิดเลย แต่ของผมซอฟต์แวร์เปิดได้เราก็เปิดซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็กด save แล้วก็ restart อีกรอบโอ้โห restart อยู่พักหนึ่งแหละครับเชื่อผม ไปต่อไม่รอแล้วนะ ต่อไปเป็นอันนี้ก็เป็นหูฟังนะไมค์หูฟังอะไรก็ปรับไปนะครับผมก็ปรับไปแล้ว อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นไทยด้วย ภาษาไทย เรียบร้อย phone บันทึกเปลี่ยนโทรศัพท์ก็เป็น ASUS นี่นะครับผม เปลี่ยนเป็น ASUS Accent ผมนี่เลิศเป็นลาด ถ้าใครแหลกๆก็มากดนี่กับเคลียร์ มันจะดีขึ้นครับ ใครอยาก FPS พุ่งๆก็นี่แสดงเพื่อแตะ แต่มันไม่จำเป็นสำหรับ ID เอ้ย IO ID อะไรของมันวะ ตั้งค่าเกมไม่ต้อง เรียบร้อย ผมนี่ไป กด default ไปนะดีละ กดออกครับแล้วก็ต่อขั้นตอนต่อไปก็เป็นการโหลดเกมนะครับแล้วก็ต้องล็อกอินด้วยนะหรือไม่ต้องล็อกอินผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมขอโหลดเป็น Free Fire Max เลยละกัน เฮ้ยใครทักแชทมา Free Fire Max อยู่ไหนอ้าว เวละยังไม่ทันเข้าเกมแหลกคลิปละ FREE ผมขอโหลดเป็น Free Fire Max นี่ แล้วนี่มัน Free Fire แล้ววะอ๋อ Free Fire โหเว้ย โอเคนะครับ แล้วก็รอติดตั้งเสร็จโอเคเนาะก็เข้าเกมเลยนะครับผม กดยืนยันอนุญาต โอเค ถึง รอสักครู่นะครับ โอเคครับเสียงเกมอาจจะดังหน่อยแล้วก็ปิดไปก่อนตอนเนี้ยปิดไปก่อน แล้วก็กดล็อกอินผมล็อกอินนี่เลยละกัน ล็อกอินก็ไปใส่รหัสเฟซอะไรพวกนั้นนะครับโอเคเนาะ ไม่ยากไม่ยาก ขั้นตอนนั้น เรามันเชี่ยวชาญละผู้มีประสบการณ์อันเนิ่นนาน ขอตั้งว่า รัก คนดู อย่าลืมไปดู stream ผมแอปแดงด้วยนะครับเอาช่างเถอะงั้นนะ บททดสอบนี้รอเธออยู่จะเอาตัวรอดไปไหม ใครเบื่อข้าก็ข้ามๆไปนะครับ69โอ้โห เนี่ยผมยังไม่ตั้งค่าขนาดผมยังไม่ตั้งค่าอะไรนะดู นี่ F1 นะครับถ้าใครยังไม่ได้เข้ามา F1 ก่อนเลยนี่แล้วก็กดออกไปก่อนตอนนี้ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการตั้งค่าต่างๆ นี่อะ เสียง แล้วแต่หูฟังของคนนั่นเนี่ยเสียงเอฟเฟกต์ผมปิดเสียงเพลงปิดเสียงเอฟเฟกต์เปิดมั่ง เสียงแจ้งเตือนตอนสังหารก็เปิดเลยครับ เสียงพูดก็เอาให้สุดไปเลย อย่างแรกเลยครับมองรอบๆผมตั้งศูนย์นะครับศูนย์ให้หมด นี่อันนี้12เราพูด <laughs> ผิดครับพูดผิดแล้วก็การควบคุม ผมแนะนำนี่มาตั้งค่ามาปิดโฆษณาก่อนดีโอ้ยเนาะ มันช่างเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงามเหลือเกิน กดแจ้งเตือนเดสก์ท็อปนี่ปิดให้หมด ปิด อนุญาตให้ BlueStacks แสดงคนแกปิด ปิดไม่ต้องสนับสนุนใครทั้งนั้น เอาแค่นี้พอครับแล้วแต่คนนี่เห็นไหมโอ้โหโฆษณาปิดเลยโอ้โหรู้สึก ดีใจเปลี่ยนอาวุธเร็วเปิดรีอสุนเปิด แล้วก็ปุ่มยิงซ้ายแสดงตลอดนี่นะโอเคเนาะ อะไรก็ไปอ่านเอาเองนะครับผมดู ช่องอันนี้ด้วยอะไรวะ ไอวอปุ่มไอวอเปิดนี่นะครับปุ่มไอวอเปิดปุ่มไอวอถาวรเปิดไว้อ่ะ กดปรับปุ่ม โอเคนี่นะครับ ผมแนะนำนะครับว่าอย่าไปยุ่งกับไอ้พวก smart หรือว่า study เลยครับกดบวกใหม่เลยแล้วอะ นี่แหละครับเรามันวัยรุ่นอันนี้แล้วบวกสร้างอันนี้ กดขึ้นมาเปิดมาเลยครับเปิดมาที่ปุ่มแรก ปุ่มนี้เลยครับเปลี่ยนเป็น control สำหรับผมนะ control มันรีเมาส์มันคือที่ทำให้เมาส์หายแล้วก็เมาส์เข้านะครับเมาส์หายแล้วเมาส์เข้าคืออย่างวะ นี่ แล้วกดคลิกขวาที่มันครับแล้วก็กดเปิดนี่ วางไอคอน อ่านออกที่บนอันนี้กดไปเลยครับนี่อ่ะมาตั้งไว้ตรงนี้อ่ะ อย่างแรกเลย แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าจะตั้งไงผมนี่ขออนุญาตให้มันเล็กให้หมดอุ้ยนี่มันจางครับน้อง ให้มันเล็กให้หมดถ้าใครแบบแรกๆนะครับเล่นแรกๆก็แนะนำให้เปิดนี่ไว้นี่เปิดให้สุดไปเลย แล้วก็ปิดอันนี้ก็เอาให้เล็กสุด นี่ผมปรับเป็นแค่31พอ31อ่ะ แล้วมันเป๊ะด้วยไง เอาให้เล็กเอาเล็กให้หมดนี่เอาผมก็ปรับประมาณนี้แล้วแต่คนดูนะครับก็ตั้งค่าอะไรให้นี่ก็ใส่นี่เลยแล้วอะ ลบครับลบ นี่ก็เก็บไว้นั่นแหละไว้ตรงนั้นแหละ นี่ถ้าใครไม่ถนัดก็เอาไว้นี่กัน ชึบ เอามาครับต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคนดูก็มาตั้งปุ่มอย่างแรกเลยผมเอาปุ่มนี้ลงมานี่ แล้วก็ปรับเป็น control โอเคนะครับ แล้วกดคลิกขวาที่มันครับ แล้วก็กดนี่เปิด ตรงนี้นะครับยิงด้วยเมาส์แล้วกดคลิกซ้ายแล้วก็ลากไปที่ อันนี้คือปุ่มยิงของผมนะครับผมใช้ปุ่มยิงไม่ใช่ใช้ปุ่มยิงที่มันลากขึ้นแบบผมไม่ได้ใช้ปุ่มใหญ่ๆอันนี้ผมปรับแต่งปุ่มให้มันจางๆนะครับโอเค ก็กดคลิกที่มันอันนี้ก็กด C อันนี้ก็กดคลิกที่หน้าจอหนึ่งทีแล้วก็กดสมมติอันนี้ปุ่มกระโดดคุณจะเอาของอะไรผมเอา ช่อง space bar อันนี้ผม C ปุ่มนอนผม Z ปุ่มวิ่งผม Shift ไอ้นี่ผม 5 นะครับ อันนี้ก็เป็น F นะครับนี้ไอวอลก็เป็น Q นี่ก็เป็น 5 นี่ก็ตั้งตามหรือว่าใครจะเอารหัสเอาตั้งค่าผมไปก็ได้ แล้วกด F นี่อันนี้ก็เป็น 1 2 3 4นี่เป็นอะไรเดีย นี่ค้างเมาส์ ปุ่มค้างเมาส์ อันนี้เป็น Y นะครับอันนี้ก็เป็น B tab G G ก็แล้วกันเนาะอันนี้ มีอะไรปะ น่าจะอันนี้นี่ครับ H J K L โอเค ไหนเราลองไป ที่โซนฟรีสไตล์ดีกว่า ดูดิ มันจะเป็นจังได โอเคครับ เดี๋ยวเข้ามาในโซนดิ นี่ อ๋อนี่บิดนี้คือเขาให้มาแล้วใช่ไหม บิด0เอาจริงบิดนี้ก็เล่นได้นะคนดูเดี๋ยวผมลองเล่นดิ เฮ้ยคนดูตั้งอันนี้ด้วยนี่เป็น F3 นี่เห็นไหมถ้าอยากตั้งอะไรก็นี่เลยครับปรับเป็น F3 อะไรอะไรก็ต่ออะไรก็เอาเลยครับ ไหนผมลองเล่นบิดนี้ดิอุ้ย อย่าลืมนะครับเปลี่ยน เดี๋ยวผมเปลี่ยนอันนี้ด้วยอุ้ย F11 เชฟ F11 ผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น K X นี่ X มันจะได้รีได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำบิตนะครับบิตก็คือบิตที่ผมตั้งนะนี่2 3เท่าไหร่นะแป๊บนึง ผมไปดูกัน นี่ บิตก็คือ23058นะครับ บิตนี้ใช้ได้อันนี้คุณดูก็ปรับไปครับ อยากปรับเท่าไหร่ก็ปรับเลย อันนี้ผมปรับเท่าไหร่อ่ะ1กับ1กับอันนี้ผมใช้ DPI เมาส์8 160นะครับ นี่เท่าไหร่ 130นี่นะครับ ผมปรับประมาณนี้นะคนดูตั้งค่านี้ นี่คือแกน x นะครับ อันนี้คือแกน y โอเคเนาะแล้วกดบันทึก ผมแนะนำให้เอาปุ่มยิงไว้ตรงนั้นน่าจะดีที่สุดดูแต่ถ้าตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมปุ่มยิงตรงเนี้ยมันผมดูนะ พอกระโดดปุ๊บ มันต่อยได้แค่2ทีแต่ถ้าเรากดต่อยที่ปุ่มนั้นนะ อันนึง ผมว่าไม่รู้ดิ มันรู้สึกตั้งไอ้บอลไวดีอะคนดู แต่พอจะยิงอะคนดูก็กดค้างเอ้ยกดค้างครับ กดค้าง แล้วก็ลากขึ้นหัว เนี่ยเอาเป้าไว้ข้างหัวเนี่ย อุ้ย เปลี่ยนแล้ว มา เอ้ย มาตั้งค่าให้คนดูดูแต่เล่นอะไรก็ไม่รู้ เอ้ยผมลืมเอาปุ่มไอ้นี่ ปุ่ม W มา นี่ครับคนดูอย่าลืม อย่าลืมนะครับ อย่าลืมดูเด็ดขาดนี่ โอเคนะครับ ไปโดนเล่นโฟนฟรีสไตล์ เอ้ย โซนฟรีสไตล์ ไปโอนฟรีสไตล์ โฟนฟรีสไตล์เลย นี่ ผมปิดเงามาตอนเนี้ย โอเคนะครับคนดู ก็คลิปสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมก็บอกได้ ผมอาจจะมาสอน ทำให้มันลื่นขึ้นหรืออาจจะอะไรก็บอกได้นะครับ บางคนอาจจะแหลกบางคนอาจจะอะไรนะครับ ก็ตั้งค่าตามผมนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ see you again.